เหนียวเลย หนึ่งหัว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ON.A.D และนี่ก็อยู่ในเกมที่เราต้องมายิงคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไร เอ่อ ในตัวเกมก็จะเป็นเรื่องราวของชายที่ เป็นมือปืนสไนเปอร์ที่ถูกว่าจ้างมาให้รับยิงคน จากชายปริศนาอีกคน ก็จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย ก่อนไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย มีสูงเข้าสูงออก ยิงมัน ลูกเขามีคนมาเอ้ยรอบยิงก็ยังจะยืนให้เขายิงเนาะ ปานแม่ง Headshot Mission complete สวย ต่อไป ผมแปลไทยไม่ได้ เอ่อ ยิงชายคนหนึ่งที่ถือกระเป๋า ผู้ชายถือกระเป๋า ใช่ครับ ทางร้านแม่งไม่มีพนักงานเลยอืมจะโทษกันนะเพื่อน หัวแตกปะตบแมว ดูโฆษณารับส่งอะไร เออวันนี้ก็เป็นบทสนทนาของเขาสองคนกับคนที่ว่าจ้างกับมือปืนที่เราเล่น เป็นตัวละครนั้น โอเค quest ต่อไปค่ะใคร Tap to shot อะไรวะ ไม่รู้อ่านไม่ออกลองดูหน้างาน ผมหายกันเลย เรียบร้อย เราชอบคุณเราเลยเล็งนายไง ปิ้วปิ้ว ยาอ่อน เรากำลังนั่งดูทีวี มีข่าวสัมภาษณ์การเกิดยิงขึ้น ยิงการฆาตกรรมโดยกระสุนปริศนา ที่มันวิ่งมาจากไหนไม่รู้ ว้ายตายแล้ว พบศพพบศพ พบพบศพชายสามรายถูกยิงเข้าที่หัวสอง สอง และ ปอดข้าง ขวาหนึ่ง ภาพของศพนั้นเป็นรูโบ เพราะถูกยิงโดยกระสุนสไนเปอร์ขนาด ไม่รู้ อืม อ่านไม่ออกลองดูหน้างาน หนึ่งหัว ไอ้นี่ยังไม่รู้ กูจะสับกับเมียละจ๊ะ จบเดี๋ยวพี่เพิ่มสีสันให้ ไอ้เชี่ยเฟล อืม เอาใหม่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  เว้ย อะไรวะ ข้ามเลย ฮ่ามันก็ข้ามเลยพลาดได้ไงวะ ตัวในรถไม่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 ตัวด้านนอกก่อนนี่มันคุยกับแฟน ติดตามแฟน เอฟ เชี่ย เฟลอีกอะ แม่งเอ้ย มา กันหายใจก่อนเพื่อน หายใจเข้า สูงไป เก็บเหล็งที่คอหอยมึง ไป เรียบร้อย กูยิงกระจกข้าง ซ้ายทำไมเข้าข้างขวาวะ ไอ้เฉาเฟลวิก แม่งออกมาจากไหนวะ มันยืนตรงไหนของมันวะ มันยืนตรงไหนวะ หนึ่ง คนไม่ดีต้องกำจัด อ๋อฟูมันยืนตรงไหนของมันวะ หรือต้องรอก่อน ต้องรอไหม หรือไม่ต้อง อ่า ยากตรงนี้แหละ อย่าสูงมาก แค่นี้พอ เล็งหัว ตัวมันจะออกมา เข้าล่าง เรียบร้อย ไม่ต้องไปหวังหัว แม่งออกมาไม่ได้หรอก อะไรวะ เอาไปแล้ว เอาตังกูไปแล้ว อ๋อ สโคปอะ โอ้โห ตัวปืน โอ้โห อยากได้ว่ะอันนี้ ดีกว่าเก่าไหม ดีกว่าอยู่แล้ว ต้องสี่ ต้องสี่ร้อย แปด อืม อันนี้เหมือนลูกซอง ชอบอันนี้มากกว่า มาดูเหมือน เอ่อ เขาเรียกยังไงอะ อันสไตล์เก่าๆ อู้ มีปืนเยอะเลย ปืนพกสุดยอด ลองดูสิ เอ้าไม่มีอ่ะด่านไม่ใช่ สวย ไปด่านต่อไป ชายสองคนและผู้ว่าจ้างกำลังจับ เอ่อ ชายอีกคนหนึ่งขึ้นมานะครับผมในตอนนี้ก็จะประมาณนี้ ไปยิงกระบาลเหมือนกัน Red Harrow อืม คิดว่ามันจะติดเสาปะ อ้าวติดนั่นโดนไม่รู้ <laughs> แม่ไม่รู้อีโน่อีนี่อะไรโดนยิงเฉย พลาดกันได้พลาดกันได้อันนี้ตะกี้แค่ภาพในหัว เอาไว้ตรงนี้ สูงหน่อยสูงหน่อย เรียบร้อย เฟลไหมอ้าวเฟลอีก เอ้าทำไมวะ ต้องยิงใครอะ ไอ้คนแรกไม่ใช่ใส่สูทแน่นอน กูเจาะจงคนมีหนวดมีเขามากไป ไอ้สองคนแรกตัวทีแค่คิดอะไรเพลินๆไม่มีอะไรหรอก มันใส่สูทอ่ะมันต้อง ที่นี่แหละ ใช่ไหม แม่งไม่ใช่อีกแก เออ กูต้องยิงใครวะเนี่ย ไอ้ใส่เสื้อขาวเสื้อกล้ามไม่ใช่ใส่สูทมีเขาไม่ใช่คนตามหลังใส่แว่นไม่ใช่ ใช่ อ่ะลองไอ้นี่ เข้ากระบาลมันเนื้อถูกแล้วอู้ กูฆ่าคนตายไปตั้งห้าห้าหกคน <laughs> เย้จัง คราวนี้ชายที่เป็นผู้ว่าจ้างกำลังโทรหาเออใครสักคนหนึ่งอยู่ อ้อ เป็นมือปืนนั่นเอง ถ้าใครแปลออกก็ดี จอห์นคิว อย่าฆ่า เออสวยแม่งปืน วี ไอ พี โอ้ เกมพันนี้มีอะไร วี ไอ พี อีกเหรอวะ ของฟรีโว้ยสิบเจ็ดนัดสนุก อ๋อ มันบอกอย่าฆ่า หนึ่งหัว มันบอกอย่าฆ่าแต่กูเป่าดักเนี่ย กูตาย เออ โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน เออ เหลือกระสุนนัดเดียวอาจจะได้ต่อพัดสอง <laughs> โอ้ดีแฮะไม่ต้องเริ่มใหม่ เล่นแล้วกันไม่ต้องโชว์หัวโชว์หัวแล้วเนี่ย กูตายแก้ว มันยิงกูมันไม่เห็นต้องเล็งวะ ไอ้กล้วยเอ้ย เออไม่เอาเสียตังค์ กูงกซะด้วย ไอ้ โอเคต่อมาสองจริงแหละ โอเคครับทุกคนเกมนี้ก็มันสนุกมากนะสำหรับเอ่อแต่ด่านน้อยวะ ว้ายน้อยบ้าอะไร ถือ โอ้มีเพียบเลย โอ้เยอะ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  ก็ไม่ได้น้อยดีกว่า โอเคครับทุกคนเกมนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับทุกคน ไว้โอกาสหน้ามาพบมาเล่นกันใหม่เด้อพี่น้องบาย